สวัสดีค่ะ ฟลังธนาพรสุกัญจนสิรินะคะ เจ้าของแบรนด์ Pick Me Please ค่ะ เราเริ่มต้นที่หมูหยองกรอบคั่วเตาถ่านสูตรโบราณของที่บ้านนะคะ ใช้กรรมวิธีคั่วเตาถ่านนานกว่า 5 ชั่วโมงค่ะ เราขอบคุณทาง Big C มากๆนะคะ ที่ทำให้เราได้มีโอกาสเข้ามาร่วมกันพัฒนาในส่วนของ product ของหมูหยองกรอบคั่วเตาถ่านให้มีรสชาติที่เหมาะสม แล้วก็เป็นที่ถูกใจผู้บริโภคนะคะ นอกเหนือจากหมูหยองกรอบคั่วเตาถ่านเรายังมีผลไม้อบแห้ง มีฝรั่ง สับปะรด เลมอน กระเจี๊ยบ ที่มีส่วนช่วยเหลือสังคม ในการช่วยเหลือชุมชนที่อยู่จากภาคเหนือที่มีผลิตภัณฑ์นำส่งต่อมาให้เรา แล้วก็มาพัฒนาการทำเป็นอบแห้งนะคะต้องขอบคุณทางบิ๊กซีเช่นกันค่ะ ที่คุณหน่อง คุณเจน แล้วก็คุณเจี๊ยบนะคะ ที่ช่วยพัฒนาจนกระทั่งเป็นรสชาติที่เหมาะสม แล้วก็เป็นที่ต้องการที่คนชอบค่ะ ยังไงก็ขอบคุณมากเลยนะคะ